สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ ทักทาย เอฟ ซี คือเก่าพี่น้อง แดดแอมแซมเลยครับมื้อนี้นะครับ ก็มาหาไอ้ อินทรีย์วัตถุนะครับ ไปทำดินปลูกพี่น้องไปหมักนะครับ เฮ็ดดินปลูกขายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ กะสิเว้าพื้น การเป็นอยู่บ้านเฮาเนี่ยพี่น้องนะ นับมือนี่มันค่อนข้างสิ ลำบากนะครับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลำบากลำบากพี่น้องนะครับ เมื่อก่อนนะครับเฮาก็สิคิดว่า มีเงินเดือนกินนี่มัน ก็อยู่สำบายครับ อ่า ผู้ใดมีเงินเดือนกินก็อยู่สำบายนะครับยิ่งนะครับผู้ใดที่เป็นแบบข้าราชการบำเหน็จบำนาญนี่โอ้พี่น้อง นอนกินเงินเดือนนะครับอยู่ได้สบาย ค่าครองชีพไม่แพงนะครับแต่ทุกวันนี้นี่ ผมบอกไว้ก่อนนะครับพี่น้อง แม้แต่ข้าราชการบำนาญนี่ถ้าบ่วางแผนชีวิตให้ดีนี่ ก็จบเพื่อนนะครับไปบ่ได้ คือวางสั้นตินะครับข้าราชการนี่นะครับ เป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่ มีหนี้มีสินหลายเลยนะครับ เฮ็ดงานเงินเดือนหลายอยู่นะครับบางคนก็หาหกหมื่นนะครับ อ่าพอเกษียณออกมาเงินเดือน สองสามหมื่นนะครับ สองสามหมื่นซุมื้อนี้นี่นะครับถ้ามีหนี้มีสินอยู่นี่บ่รอดนะครับ บ่รอดเลยข้าวของมันแพงขึ้นนะครับค่าครองชีพมันสูงนะครับ ไผก็แล้วแต่พี่น้องคิดตลอดล่ะคือคิดว่าวัยเกษียณนี่ เป็นวัยที่มีความสุขนะครับผมบอกไปเลยมันไม่ใช่ทุกคนนะครับ ถ้าคุณไม่วางแผนชีวิตให้ดีนะครับคุณเป็นหนี้เป็นสินนะครับอ่าคุณเกษียณออกมานี่นะครับคุณก็ต้องมีอาชีพรองรับนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะมานอนกินอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไปไม่ได้นะครับ ต้องมีอาชีพรองรับแล้วพี่น้องต้องเปลี่ยนอาชีพนะครับ อ่าอาจจะเป็นข้าราชการเปลี่ยนอาชีพมาเป็น อ่าเกษตรกรนะครับต้องมี คือต้องมีผลิตภัณฑ์ของเจ้าของขาย นะครับบอกไว้เลยพี่น้อง ตอนนี้ถ้าใครอายุสี่สิบ ห้าสิบแล้วนี่ อีกห้าปีสิบปีนี่สิอยากเกษียณนี่นะครับ ถ้าเฮานะครับ บ่วางแผนชีวิตไว้นะครับแต่ตอนนี้พี่น้อง มันมันอยู่บ่ได้ดอกอยู่ยากนะครับเงินเดือน สองสามหมื่นนะครับตอนนี้ มันอาจสิหลายนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปห้าปีสิบปีนะครับ ค่าเงินมันสิลดลงเด้นะครับ ค่าเงินจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่มีอาชีพรองรับเอาเลยเนี่ยนะครับอยู่บ้านเฮานี่ ผมบอกไว้ก่อนครับ มันบ่พอกินนะครับในสิลูกสิหลานนะครับจะคิดว่าเฮาโตคนเดียวสิอยู่ได้พี่น้องถ้าเรามีครอบครัวมีลูกมีหลานแล้วนี่ปุ๊บนี่นะครับ เขาก็สิมาเพิ่งพาเฮานี่แหละนะครับถ้าเฮานะครับบ่มีอาชีพบ่ได้เฮ็ดสิอ่าเกษตรบ่ได้เฮ็ดสวนอิหยังไว้เลยนี่สิออกมาแต่โตโคโลนี่ มารับแต่เงินเดือนกินนี่ คิดเบิ่งพี่น้อง มันสิรอดบ่ มื้อละห้าร้อยมื้อละพันก็บ่อยู่ซุมื้อนี้นะครับ ไหนสิซื้ออยู่ซื้อกินนะครับ ไหนสิค่าน้ำค่าไฟ ช่วงบุญช่วงงานใส่ซองกระถอกกฐิน ใส่ซองผ้าป่างานตงงานแต่งงานบุญบวชงานศพนะครับ แม่นเบิดพี่น้อง อ่า ภาษีสังคมนี่สูงนำนะครับ ก็ฝากไว้พี่น้องนะครับว่าอย่าคิดนะครับว่าการที่จะเป็นวัยเกษียณแล้วนี่นะครับ จะอยู่ได้แบบสบายนะครับ ถ้าตราบใดค่าครองชีพนี่ มันยังสูงขึ้นสูงขึ้นอยู่จั่งซี้นะ มันก็อยู่บ่ได้พี่น้องนะครับ คือเราบ่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะครับ บางทีนี่ลูกหลานแหน่นะครับ บางทีสังคมแหน่ หลายหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้ เอฟ ซี คิดเบิ่งนะครับ ว่ามันสิแม่นความผมบ่นะครับ สังเกตเบิ่งหลายหลายคนนะครับ ก็ลองถามเบิ่งอยู่ครับ อ่า คุณครูนะครับที่เกษียณออกมา อ่า ครับ เพิ่นก็บ่พอกินคือกันพี่น้องนะครับ เพราะไหนสิค่าที่กู้ยืมมาแหน่นะครับ หักค่านั้นค่านี้ ไหนสิค่าลูกค่าหลานนะครับ ลูกหลานหลายก็ยากหลายนะครับ อ่ะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเท่านี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ